สวัสดีเด้อจ้าทุกๆคน ออมสินเองนะคะ จากเมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์ มื้อนี้จะพาทุกคนไปทางใดแม่นบ่ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันพฤหัสแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เวลาผ่านไปเร็วเร็วเนาะจ้ะเนาะ ก็เดินทางไปเฮ็ดงานตามปกติละค่ะ ตามวิถีชีวิตเนาะค่ะ คนไกลบ้าน บ่ว่าจะอยู่ใกล้บ้านไกลบ้านละค่ะ ทุกคนก็ต้องเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ ตามปกติค่ะ มีงานก็มีเงิน ถ้าบ่มีงานก็บ่มีเงินนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ย ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 ครึ่งแล้ว ได้เวลาเลิกงานนะคะ ด้วยความที่ออมสินนะคะทำงานมาเหนื่อยนะคะ ตาหมูนางก็เลยรับหน้าที่นะคะล้างจานจ้ะ ถามว่านางล้างสะอาดบ่ โอ้ย หมู่เจ้าค่ะ หมู่เจ้าก็ฮู้อยู่แล้วว่านางล้างนะ แต่ว่าก็ยังดีค่ะที่นางล้างเนาะจ้ะ ล้างให้นะคะ พอได้ทุ่นแรงแน่เนาะจ้ะเนาะ ก็มาถึงนะคะ ทุกคนค่ะ ก็สิมาตำส้มบักหุ่งนะคะ โดยใส่หัวสวีท ออมสินจะทิ้งขยะเปียกนะคะ เมื่อกี้นะคะ จะเป็นขยะพืชสดเพื่อที่จะเอาไปหมักนะคะ อยู่ที่สวนนะคะ ทุกๆอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็จะได้มีปุ๋ยนะคะ สำหรับพืชผักของเฮาเนาะจ้ะเนาะ มาค่ะ มาตำส้มเนาะจ้ะเนาะ อย่างที่บอกนะคะ ตำหัวสวีทนะคะ เพราะว่าบางทีอะ ถามว่าทำไมออมสินคือบ่ซื้อมะละกอมา บางทีมะละกอที่ออมสินซื้อมามันขมอะพ่อพี่น้อง บางทีมันก็แข็ง บางทีมันก็เหนียว แล้วที่สำคัญราคามันก็แพง มันบ่ถูกใจนะ ก็เลยเอาใส่หัวสวีทดีกว่านะคะ กินยามใดอร่อยยามนั้นนะคะ บ่มีคำว่าแข็ง บ่มีคำว่าขมนะคะ มันอาจจะขมนิดๆ แต่ข้อยก็อาจจะบ่ได้รสชาติเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นการตำส้มแบบว่าทุลักทุเลมาก ข้าวนะคะบ่ได้มาไว้เนาะจ้ะ ออมสินก็เลยไปนึ่งในไมโครเวฟเอานะคะ โดยการแช่น้ำร้อนประมาณ 2 นาทีค่ะ แล้วก็เอาไปหุงนะคะ ในไมโครเวฟประมาณ 8 นาทีนะคะ ก็ได้กินข้าวแบบนี้แล้ว ส่วนไก่เนาะจ้ะเนาะ กะย่างนะคะ หมักย่างไว้กินตามสไตล์เฮานี่แหละค่ะ ถั่วลันเตานะคะ ทุกคนค่ะ ออมสินนะคะปลูกไว้นะคะ ออมสินอยากจะบอกทุกคนว่าแช่น้ำนะคะ นานเกินไปนะคะ ประมาณเกือบ 24 ชั่วโมงได้นะคะ เกือบมื้อหนึ่งเลยอะ แล้วทีนี้ถั่วลันเตาของออมสินมันก็เริ่มเน่าแล้ว ทีนี้เห็นบ่ค่ะ มันงอกแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ออมสินก็ฟ้าวนะคะ เอาไปลงดินค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะ เนี่ยค่ะ เอามาลงดินแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่เนื่องว่าเฮาแช่ถั่วลันเตาไว้นานอะ มันก็เลยเสีย แล้วที่เกิดนะคะ ก็สิเกิดส่ำนี้ล่ะค่ะ ทุกคน เดี๋ยวออมสินนะคะก็สิมา ไอ้อิหยังก็เพาะใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเฮามีเม็ดอยู่แล้วนะ